จริงเรื่องเนี้ยไม่ใช่ชื่อเรื่องว่าพี่ว้ากคะรักหนูได้ไหม
ค่ะ
ชื่อนี้ชื่อเรื่องว่า
พี่หญิงคะรักพวกเราได้ไหม
ตอนหญิงรับน้องเนี่ยด้วยความที่หญิงเรียนภาพยนตร์เนาะมันก็จะมีการรับน้องที่แบบค่อนข้างจะเลิกดึกมากแล้วตัวหญิงเองอะไม่ได้อยู่หอตอนแรกอะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยแบบอยากเข้ารับน้องเพราะว่าเราถูกสั่งให้ต้องเข้าบางกิจกรรมที่เราเห็นว่ามันแบบน่าสนใจน่าเข้าเราก็อยากจะเข้าแต่ถ้าเกิดแบบมางานเรียกเพื่อมานั่งเฉยๆเพื่อมาฟังพี่ว่าแล้วเราจะต้องกลับบ้านดึกแล้วกว่าเราจะนั่งรถจากมอกลับบ้านอีกอะมันก็ดึกมากๆแล้วตอนเช้าเราก็ต้องตื่นมาเรียนอีกอะเรารู้สึกว่าเราไม่อยากเข้าเพราะเราไม่อยากให้ใครมาสั่งให้เราต้องทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากทำการที่ไม่ได้เข้ารับน้องเราเนี่ยมันก็จริงๆมันก็ทำให้เราค่อนข้างที่จะขาดสังคมรุ่นพี่รุ่นน้องเพื่อนเพราะหลายๆคนพอเขาเข้ารับน้องด้วยกันเขาก็จะมีแบบเพื่อนที่แบบเขาต้องเจอกันทุกวันมากกว่าในคลาสตอนเย็นก่อนที่จะมาลงลานเขาไปกินข้าวด้วยกันลงลานเสร็จก็มีการพูดคุยกันโอ้น้องคนนี้สายรหัสพี่คนนี้นะเอาตรงๆนะหญิงอะไม่มีสายรหัสตอนที่เรียนมาหญิงเคยแม้กระทั่งว่าแบบผ่านกิจกรรมรับน้องไปอ่ะหญิงไม่มีเพื่อนไม่มีพี่ครูที่ปรึกษาถึงขั้นเรียกมาถามว่าแบบเธอจะเรียนคณะนี้ต่อไปได้จริงๆหรอถ้าเธอแบบไม่มีเพื่อนแบบนี้เธอลองแบบย้ายสาขาไหมอะไรแบบนี้เลยนะคะจริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะไปหาสังคมเอาดาบหน้าคือปกติเวลาทุกคนเรียนมหาลัยใช่ป่ะเวลาลงเรียนก็จะแบบรอเพื่อนเรียนตัวนี้พร้อมกันรอคนนี้ลงคลาสนี้ด้วยกันก็จะมีเพื่อนไปด้วยกันใช่ไหมแต่เราเป็นคนที่แบบเราลงเรียนคนเดียวได้เพื่อที่จะไปทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ๆในคลาสนั้นๆน่ะเราก็เลยกลายเป็นคนที่แบบเรียนจบมาโดยที่แบบไม่มีเพื่อนสนิทอ่ะคือมีเพื่อนที่แบบทำงานด้วยกันในคลาสเดียวกันบ่อยๆแต่ว่าไม่ใช่เพื่อนที่แบบเราจะสามารถแบบคุยกันได้ทุกเรื่องหรือแบบวันที่เรามีปัญหาแล้วเราสามารถจะยกหูหาใครได้เหมือนแบบมะนาวเจ้าจอมอย่างเงี้ยเราไม่มีสังคมแบบนั้นนะมันก็เลยค่อนข้างที่เป็นความทรงจำที่แย่ของเรานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่ค่อยแบบพูดถึงสักเท่าไหร่เสียงสั่นเลยเห็นไหม จริงจริงจริงนะ moment แรกที่รู้ว่าจะได้ทำอ่ะเพราะว่าเราได้โอกาสจากทางพี่โอจากทางสตาร์ฮันแล้วเรารู้สึกว่าเรื่องเนี้ยมันก็ค่อนข้าง challenge กับตัวเราเหมือนกันเพราะว่าหนึ่งคือมันเป็นเรื่องที่แบบเป็นความบอบช้ำในอดีตตอนที่เราเรียนว่าเราแบบมีความทรงจำที่ไม่ค่อยดีกับระบบการรับน้องที่แบบมันต้องทำทั้งๆที่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากทำก็ตอนที่รู้บทนี้เราคุยกับคนที่เขียนนิยายเขาก็อธิบายเราเหมือนกันว่าจริงๆอ่ะนิยายเรื่องนี้มันจะมีการพูดถึงการแก้ไขระบบนี้ว่าเพราะอะไรตัวละครอย่างตัวเอลซ่าเขาถึงแบบมาเป็นพี่ว้ากแล้วเพราะอะไรเขาถึงแบบต้องการที่จะเปลี่ยนระบบนี้ไปซึ่งความคิดบางอย่างที่มันอยู่ในตัวละครอะเราก็รู้สึกว่ามันตรงกับความรู้สึกเรานะตอนนั้นว่าแบบบางทีรุ่นน้องเขาสามารถคิดได้ด้วยตัวเองว่าแบบเขาควรจะทำหรือเขาควรจะไม่ทำอะไรแล้วก็บางอย่างสิ่งที่รุ่นพี่ผ่านมามันไม่ได้แปลว่ามันจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องเสมอไปล้านคนล้านความคิดอะมันไม่ได้แปลว่าความคิดคุณจะเป็นความคิดที่ถูกหรือดีคนเดียวอะคนอื่นคิดอะมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ถูกในมุมของเขาอะจริงๆแล้วอะหญิงมองว่าถ้าสังเกตในซีรีส์เรื่องนี้ดีๆอะมันจะไม่มีการทำร้ายน้องแบบที่รุนแรง มากๆมันจะมีมุมแบบเหตุผลของรุ่นพี่ว่าให้น้องทำไปเพราะอะไรบางอย่าง อย่างการทำโทษครั้งแรกเนี่ยใน EP 2 EP 3เราจะเห็นว่ารุ่นพี่ต้องลงโทษเพราะว่าการที่เด็กคนหนึ่งอ่ะมันเกิดเรื่องทะเลาะวิวาทขึ้น มันก็เราถามว่ามองในมุมความเหมาะสมมันเหมาะสมไหมมันไม่เหมาะสมอยู่แล้วอะเรื่องชกต่อยถูกต้องไหมเออเราก็หัวร้อนกันไป ทีเนี้ยทำโทษที่แรงที่สุดในเรื่องนี้มันจะไม่มีการให้น้องไปคลานไปแบบไปทำสิ่งที่แบบต้องเป็นอันตรายกับน้องมากๆ จะมีแค่แบบการลุกนั่ง การไปวิ่ง ซึ่งตัวรุ่นพี่เองอ่ะพอเห็นน้องจะต้องทำอ่ะเขาก็จะแสดงสปิริตว่าเราทำด้วย ซึ่งมันเป็นจุดยืนของตัวเกียวซ่าอยู่แล้วว่า เราอยากทำให้น้องรู้ว่าใครที่ทำผิดมันควรจะต้องมีส่วนรับผิดชอบในความผิดนั้นร่วมกัน ไม่ควรจะต้องเป็นใครคนใดคนหนึ่งที่จะต้องแบบรับผิดชอบคนเดียวเพียงเพราะว่าเขาเป็นรุ่นน้องแล้วเราโตกว่า ใช่เราก็เลยแบบมองว่าเกียวซ่าได้เป็นตัวแปรตัวหนึ่งที่จะทำให้ทุกคนเข้าใจได้ว่าระบบโซตัสมันสิ่งที่ดีบางอย่างมันก็ควรเก็บไว้ในเรื่องของการเคารพรุ่นพี่ แต่ว่าสิ่งที่ไม่ดีหลาย ๆ อย่างที่เป็นการทำโทษน้องที่ไม่มีเหตุผลมันก็ควรจะต้องหายไป เพราะว่าทุกคนมีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกัน จริงๆอ่ะช่วงแรกคิวแรกๆอ่ะหญิงจำได้เลยว่าลูกแก้วเขาค่อนข้างที่จะเครียดกับการที่จะต้องทำยังไงให้ตัวเขาดุขึ้นด้วย body เขาที่แบบตัวเล็กมากแล้วหน้าก็หวาน การที่เขาเดินเข้ามาหาหญิงแล้วเขาพูดว่าพี่หญิงหนูควรจะต้องดุน้องในคีย์ไหนดีคะแล้วน้องก็พูดมาให้หญิงฟังแบบหลายคีย์ว่าแบบ2-3คีย์แล้วก็แบบลูกแก้วหนูลองแบบบางครั้งอ่ะการที่สมมุติว่าเราพูดด้วยเสียงธรรมดาเนี่ยมันจะไม่ได้ดูดุมากสักเท่าไหร่ แต่การที่เราแบบมีแววตาที่จริงจังขึ้น การเว้นวรรคการกดเสียง การจ้องมอง มันก็อาจจะทำให้น้ำหนักของคำพูดมันดูหนักแน่นขึ้น มันก็เลยกลายเป็นเกียวซ่าในเวอร์ชันที่ไม่ได้ตะคอกหรือว่าตะเบงใส่น้องสักมากมายจนเสียงแผดขึ้นสมองหรือแบบเดินเข้าไปเพื่อแบบกระแทกกระทันกับใส่รุ่นน้องที่แบบนั่งรอฟังคำสั่งอยู่อะไรเงี้ย มันก็จะกลายเป็นแค่แบบเกียวซ่าที่ใช้แววตาแล้วก็ใช้ น้ำหนักเสียงที่หนักแน่นขึ้นเมื่อต้องลงลานรับน้อง ซึ่งจะต่างจากรุ่นพี่ปีอื่น ๆ ที่เป็นแบบพี่ผู้ชายที่จะมีความแบบกระแทกน้องเดินเข้าไปแล้วก็แบบพูดลุกขึ้นผมบอกให้ลุกขึ้นอย่างเงี้ยแบบคุณทำผิดอะไรอย่างเงี้ย
บอกให้ลุกขึ้น
มันก็จะเป็นอีกคีย์หนึ่งถ้าสังเกตดูว่าแบบน้ำหนักเสียงที่ใช้มันก็จะแตกต่างกันรูปแบบการที่เข้าหาน้องก็จะแตกต่างกัน
นี่คือ ไม่ไหวไม่ไหว
ตัว character ของวราจริงๆเขาเป็นคนที่ค่อนข้างมองว่าความถูกต้องวิ่งนำทุกๆอย่าง คือการที่คนคนหนึ่งอ่ะเขาจะรู้สึกว่าแบบเขาต่อให้เขาในใจเขาจะรู้สึกกับฝ่ายยังไง หรือไม่ชอบยังไง หรือว่าจะแบบชอบยังไง เขาก็จะแบบเลือกที่จะทำสิ่งที่รู้สึกว่าภาพรวมมองว่าถูกต้องก่อนเสมอ โดยที่ลืมคิดถึงความรู้สึกตัวเอง แล้วมันมาคิดถึงได้ในวันที่มันแบบสายไปแล้วอะไรเงี้ย มันก็เลยออกมาเป็น character ที่ค่อนข้างที่จะตึงใส่ทุกคน เขาค่อนข้างมีกำแพงบางอย่างในความรู้สึกตัวเอง ซึ่งณวันหนึ่งที่ความรู้สึกเขาบอบช้ำมากำแพงก็ค่อนข้างที่จะหนาขึ้นเรื่อยๆ แต่มันก็มีตัวแปรบางอย่างที่มันมาทุบกำแพงนั้นออกไป ก็ต้องรอดูว่าใครจะเป็นคนทุบกำแพงตัวนั้น นะ น้องเล็กเหรอด้วยเรื่องเนี่ยมันจะถูกเล่าตั้งแต่น้องอยู่มัธยมเนาะภาพแรกที่เห็นเรามองว่าน้องมีจุดมุ่งหมายในการทำเพื่อคนที่ตัวเองแบบแอบรักแอบชอบค่อนข้างชัด เรามองว่าการที่คนคนหนึ่งเขาจะพยายามเดินผ่านจุดเดิมทุกๆวันพยายามที่จะแบบมองหาใครคนหนึ่งตลอดเวลาเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเด็กผู้หญิงที่มี first love ที่หนักแน่นดีจริงๆตัวน้องอ่ะค่อนข้างจะสดใสสมกับวัยที่น้องได้เล่นแหละแต่ว่าพอด้วยความที่มันเป็นเรื่องแรกแล้วก็ตัวน้องเองอ่ะซีนแรกที่ต้องเข้าอ่ะมันก็ต้องเจอวันนั้นเราถ่ายซีนแรกอยู่ประมาณ2 ชั่วโมงอ่ะ2 ชั่วโมงอ่ะ
แล้วพูดแค่นั้น
เพราะน้องอะค่อนข้างที่แบบ กับการที่เข้ากับที่เขาชอบอะไรอย่างเงี้ยตัวปลางอ่ะเขาจะมีความเป็นการ์ตูนอยู่ค่อนข้างเยอะเช่นเวลาที่เขาแบบต้องพอพูดแล้วมันจะเป็นการ spoil เลยว่ามันมีซีนที่แบบมันเป็นซีนของน้องอยู่แบบคือน้องอ่ะคือด้วยติดของคู่รองอ่ะน้องจะค่อนข้างที่แบบไม่ได้แบบมี conflict กับชีวิตเยอะมาก ตัวเขาเองอ่ะพอถึงแม้ว่าเขาจะรู้ว่าคนที่เขาชอบมีคนที่ชอบอยู่แล้วเขาก็ยังคงมั่นคงนะกับการที่แบบดูแลแล้วคอย support อ่ะเขาเห็นคนที่เขาชอบเป็นคนที่แบบไม่ค่อยยิ้มเขาเลยกลายเป็นตัวละครที่มีความสดใสค่อนข้างมากเพื่อจะเอารอยยิ้มนั้นน่ะส่งต่อไปให้คนที่เขาชอบเผื่อที่มันจะมีรอยยิ้มเล็กๆออกมาบ้างเขาก็ดีใจแล้วจริงๆ character ไม่ต่างจากตัวอันดานะ มันคืออันดาเลยแหละแต่ว่าครั้งแรกที่เรา เห็นน้องอ่ะน้องค่อนข้างจะเป็นคนที่แบบจริงจังกับความรู้สึกของตัวเองเช่นเขาจะมีความคิดเยอะเขาจะไม่ปล่อยให้แบบว่าความรู้สึกของตัวละครอ่ะมันทำงานไปจนช่วงแรกคิวแรกๆเขาจะมีความเครียดค่อนข้างมากเลยเข้าไปคุยกับน้องว่าแบบอันดาจริงๆแล้วอ่ะครั้งที่แบบหนูมากองตอนเช้าอ่ะ character การแต่งตัวของหนูการทักทายของหนูการหยอกพี่ๆทีมงานอ่ะมันคือตัวมะนาวเลยนะลองปลดล็อกตัวเองอ่ะแล้วก็ปล่อยให้ตัวอันดาคือมะนาวอย่างได้อย่างเต็มที่ 100% ซึ่งพอหลังจากการพูดคุยครั้งนั้นไปอ่ะน้องก็ได้กลายเป็นแบบมะนาวในรูปแบบที่เรามองเห็นได้แบบชัดเจนมากมากขึ้นอ่ะซึ่งตัวความแพรวๆเขาที่เห็นเขาทำทุกอย่างมันคือ character เขาที่มันเป็นเสน่ห์ของเขาด้วยตัวเขาเองอ่ะเราค่อนข้างชอบความเป็นธรรมชาติเนี้ยของอันดาอยู่ค่อนข้างสูงซึ่ง เราจะบอกเขาเสมอว่าให้จำไว้อย่างเดียวว่ามะนาวเป็นคนที่ทำอะไรโดยที่มีจุดมุ่งหมายคือเขาการที่เขาจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยเขาคิดไว้แล้วว่าถ้าเขาทำแบบนี้มันจะส่งผล ให้ได้รับแบบนี้ความแบบแพรวๆของเขาอะ
หนูไม่เห็นจะแผ่วพราวเลยตัวจริงหนูอะ
สาวาน ตายเปล่าเองน้องอ่ะแพรวพราวไม่แพรวพราวก็ดูเวลาเขามองกันนะ บางทีอยู่หน้ามอนิเตอร์อะ
ขีดหนึ่ง
เวลาเราอยู่หน้ามอนิเตอร์เรายังแบบเขามองอะไรกันขนาดนั้นน่ะ นี่ cut แล้วนะรู้ยังอะไรอย่างเงี้ยเราบอกน้องหน่อยน้อง cut แล้วอ๋อแล้วเราชอบไปอย่างนึงเหมือนกันว่าเราชอบการทรีตการดูแลของตัวอันดา มันเลยถูกใส่เข้าไปใน character ของตัวมะนาวค่อนข้างเยอะ การเป็นห่วงแววตาการมองคนอ่ะเขาดูมีความหมายในทุกครั้งที่เขามองไปที่ใครสักคนอ่ะ มันก็เลยดูแบบ ดูมะนาวเป็นตัวละครที่น่ารักมากๆ ถ้าเราไปดูภาพเบื้องหลังอ่ะว่าเรายืน blocking อยู่อย่างเงี้ยเขาจัดไฟเขาจัดแสงแล้วแสงจะแรงมากอ่ะแล้วมันเป็นซีนที่เขายืนกันอยู่สองคนที่หลายๆที่แหละมันมีหลายโลอ่ะเวลาจัดไฟตอนที่มันยังไม่ได้ขึ้น soft ยังไฟยังไม่นิ่งอ่ะแล้วสาดมาที่ตัวแบบลูกแก้วแรงมากๆเขาจะเป็นแบบเขาจะคอยเอามือมาบังให้อย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นอัตโนมัติโดยตัวของเขาเองอ่ะเราไม่แน่ใจว่ามีฟุตเบื้องหลังไหมแต่ว่าถ้ามีทุกคนก็จะได้เห็นอะไรเงี้ยการหรือแบบบางคน ที่แบบ เข้ามาในซีนกระโปรงมันสั้นมากโป๊เขาก็จะคอยแบบวิ่งแบบมันไม่แปลกหรอกทุกคนที่อยู่ใกล้มะนาวก็ชอบมะนาวทั้งนั้นแหละอะไรเงี้ย มันทรีตมันด้วยตัวของมันเอง
ชอบไหมคะ
พี่ว้ากคะ
ชอบใช่ไหม
แล้วตอนสองคนเนี้ยเขาเล่นซีนอารมณ์อ่ะมันไม่ใช่แค่แบบซีนเมื่อดูไปถึงตอนท้ายๆอ่ะ ช่วงกลางเรื่องช่วงที่เริ่มมีคอนฟ lict ปัญหากันมันไม่ได้ดีแค่ซีนที่เขารักกันซีนที่เขาต้องแบบวันหนึ่งที่เขาจะต้องมีปัญหาแล้วเขาเสียใจที่เขาต้องสาดอารมณ์ใส่กันอ่ะทั้งสองคนก็ทำออกมาได้ดี ก็อยากให้ลองดู
อืม
แต่สองคนอ่ะเขาค่อนข้างที่จะเป็นแบบ เป็นเด็กเด็กที่แบบ ด้วยอายุอะเนาะมันยังไม่ผ่านความบอบช้ำในเรื่องของความรู้สึกกันมามากอะบางทีการดึงประสบการณ์เก่าๆที่มันจะต้องมาใช้ใน remind ความรู้สึกในซีนอะมันก็เลยแบบอาจบางทีมันอาจจะไม่มากพอแล้วเราต้องแบบ push มันขึ้นไปอีกเยอะมากๆอะมันก็เลยแบบบางทีอะน้องแบบไม่โกรธหน้าไม่โกรธสักทีอะไม่โกรธสักทีมากกว่านี้โกรธแล้วอีกไม่เอาใหม่ลูกแก้วใหม่โกรธอีกอันดาใหม่เอาอีกบางทีบอกพอ cut แล้วอ่ะมีครั้งนึงที่แบบอันดาเดินแบบร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้แบบ จนแบบน่าสงสารว่าน้องมันรู้สึกว่าแบบน้องกดดันว่ามันเล่นหลายรอบแล้ว หลายรอบมากๆเราก็พยายามเข้าไปคุยกับน้องนะว่าแบบเพราะว่า หนูแบบหน้ามันดูไม่โกรธอ่ะเพราะน้องมันมีออร่าความดีอยู่ค่อนข้างเยอะแล้ว มันด่าใครไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ย ก็ขอบคุณในความพยายามแล้วก็ขอโทษสำหรับบางทีที่แบบดุมากๆจริงๆ
ขอบคุณค่ะ
หนูรู้สึกว่าเรื่องนี้หนูใหม่มากแล้ว ตั้งแต่คิวแรกหนูก็ทำพี่เขากุมขมับไปแล้ว หนูรู้สึกขอบคุณมากๆค่ะที่พี่แบบสอนอะไรหลายๆอย่างแล้วก็พี่เอาตรงๆคือหนูเวลาหนูไปกองหนูเจอพี่หนูก็ happy หนูแบบเหมือนหนูได้ไปทำงานแล้วเจอคนที่หนูสนุกคุยด้วยแล้วหนูก็มีความสุขที่ได้ไปกองก็มีความสุขที่ได้สนทนากับพี่ค่ะ
ก็เป็นแบบเนี้ย
เอ็นดูคำพูด
ก็เพราะมันเป็นแบบเนี้ย
ก็อยากจะขอบคุณพี่หญิงนะคะแล้วก็อยากจะขอโทษถ้าแบบหนูดื้อหนูแบบว่า เล่นไม่ smooth แต่ว่าหนูก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณพี่หญิงมากๆที่พี่หญิงคอยสอนแล้วก็เข้าใจหนูว่าแบบหนูก็ใหม่แล้วก็ทนเครียดกับหนูอะไร <laughs> มันอธิบายเป็นคำพูดไม่ถูกค่ะแต่ว่าก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่หญิงนะคะ
เออ
เราอยากให้มองว่าทุกคนมันโตไปพร้อมกัน เราไม่อยากทิ้งใครไว้ข้างหลังเลย ด้วยระยะเวลาที่จำกัดด้วยปัจจัยหลายๆอย่าง เราพยายามที่จะแบบ ทุกคนให้มันออกมาดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ซึ่งก็ต้องขอบคุณในความพยายามของน้องๆเหมือนกัน เราไม่สามารถ ฉุดรั้งคน10 กว่าคนขึ้นมาได้โดยที่ทุกคนไม่พร้อมที่จะก้าวเดินไปพร้อมกับเราอะต้องขอบคุณที่แบบน้องพร้อมที่แบบจับมือกันไว้ให้แน่นและเดินออกมาด้วยกัน ซึ่งณวันนี้มันปิดกล้องไปเรียบร้อยแล้ว ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณน้องๆเหมือนกันค่ะขอบคุณที่เต็มที่กับจริงๆ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จริงๆชอบในหลายๆซีนแบบมากๆเลยนะ ซึ่งซีนพวกเขาสองคนตอนที่เข้าฉากด้วยกัน มันดีเกือบจะหมดทุกซีนเลยอะนะเวลาที่เรามีอย่างซีนที่เขาแบบทะเลาะกันที่ตรงบันไดที่มะนาวตัดสินใจแบบ บอกชอบพี่เกียวไป ซีนนั้นมันเป็นซีนที่เรา work กันค่อนข้างเยอะ หลายรอบมากก่อนที่จะไปเข้าฉากจริงๆซึ่งเราไม่ได้คาดหวังให้มันจะต้องแบบดู ออกมาได้ขนาดนั้น ซึ่งน้องอ่ะก็ไป work มาค่อนข้างที่จะแบบดีเลยอ่ะ ในการถ่าย ในวันนั้นนะ มันก็สื่ออารมณ์ให้เราแบบรู้สึกได้เหมือนกันว่าตัวมะนาวเจ็บปวดขนาดไหน แล้วก็ตัวเกียวซ่ารู้สึกอึดอัดใจแค่ไหนการที่ต้องเห็นคนที่แบบตัวเองก็รู้สึก ดีด้วยเดิน จากไปโดยที่เขาไม่สามารถทำอะไรได้เลยอะไรเงี้ยก็เป็นหนึ่งซีนที่ชอบค่ะ แล้วก็ ในทุกซีนแหละ น้องๆเต็มที่ที่สุดแล้วอยากจะให้ทุกคนรอติดตามชม แล้วก็ รวมถึงซีนจบด้วย มันจะ
อุ้ย
เพิ่งถ่ายไปเนาะ
อุ้ยซีนจบเป็นยังไง เป็นไงบ้าง กระเป๋า
อุ้ยบอกก็คือ spoil เลยนะ ไม่ได้อยากให้รอติดตามชมจนถึงตอนจบของซีรีส์เรื่องนี้ว่า ระยะทางที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นช่วงที่มีความสุข ช่วงที่มีปัญหา แล้วช่วงที่มัน complete ที่สุดเนี่ย มันจะออกมาเป็นแบบไหนก็อยากให้ทุกคนรอติดตามชมค่ะ รวมถึง น้องๆสองคนข้างหลังให้รอดูว่า ความสดใสของเจ้าปรางจะทลายกำแพงให้เจ้าวรามได้หรือเปล่า
เออ